คู่พิเศษของเราเป็นคู่ให้กำลังใจกับทุกคนที่ใช้วีลแชร์ พบกับคุณเป้เดฟโพธิ์ดำ ขอเสียงปรบมือเลย สำหรับคนที่ต้องการกำลังใจในการสู้ชีวิตนะครับผม
ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ย
ไม่ว่าจะใครไม่ว่าจะมีมือเราสามารถต่อยเราสามารถใช้ชีวิตของเราได้
เริ่มต้น เป็นคู่เริ่มต้นสำหรับการบริจาคเลยนะครับให้กับ เด็กด้อยโอกาสเด็กกำพร้าแล้วก็เป็นผู้พิการนะครับเพราะว่าคู่นี้จะเป็นคู่ที่
เป้เดฟโพธิ์ดำ
ต่อยกันบนวีลแชร์นะครับเป็นคู่วีลแชร์นะครับ
สองมือยังไหวยังใส่อยู่
เป้ เดฟโพดำนะครับ
จะพบกับ
เพื่อนๆจะถึงคู่เหยินแล้ว แล้วก็คู่นี้ก็เป็นคู่ไฮไลท์ด้วยนะครับ เพื่อนๆฝากกดแชร์หน่อยนะครับเพื่อนๆทางบ้านไม่เคยดูใครไม่เคยดูนะครับ
การใช้วีลแชร์ต่อยกันยังไงใช้กันยังไง
มวยวีลแชร์นะครับผม มาชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจหน่อยนะครับผม
ใครหมดกำลังใจใครหมด passion ใครหมดไฟดูไว้นะครับดูไว้
เป้เดฟเนี่ยเขาอยากจะจุดประกายเหมือนแบบประมาณแบบอยากจะติดเป็นมวยทีมชาตินะครับสำหรับเป็นมวยวีลแชร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลย มาเริ่มที่นี่นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาชมไฟครับตอนนี้นะครับฝากกดแชร์หน่อยนะครับ ใครที่ไม่เคยเห็นมวยวีลแชร์นะครับวันนี้ครับได้ดูแล้วนะครับ
หายใจกันหน่อยหายใจกันหน่อยแป๊บนึง โอเคต่อแล้วผมมา ซ้ายมองขวาต่อยเลยซ้ายมองขวา
เพื่อนๆฝากกดแชร์หน่อยนะครับเดี๋ยวคู่ไฮไลท์ตอนอันนี้ก็คู่ไฮไลท์ไม่เคยเห็นเหมือนกัน นะครับ
คนเขียนมีลีลาหน่อยหมุนหน่อย หมุนหน่อยหมุนดูเธอหน่อยคนเขียนก็หมุนดูเธอ
ตัวแข็งแรงดีเหมือนกันนะเนี่ย
คนเขียนก็มีลีลาหน่อย
ไอ้คนเขียนไม่ไหว ไอ้คนต่อยไหว
คนเขียนที่มีเธอหน่อย
ไม่อยากดูภาพที่เขา เดินได้นะ โอ้โห นี่ไม่อยากนึกสภาพที่
บอล
ขาเขาแบบดีๆนะ เรื่องใจนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ไหวพี่ คนเข็นมันเหนื่อยจัดเลย
เดี๋ยวค่อยคุยกันสองคนให้เขาหายใจหายคอกันก่อน
คนเข็นเหนื่อยกว่าคนชก
คนเข็นเป็นไง เหนื่อย
<laughs> มันก็บางคู่เหนื่อยแทน
เดี๋ยวขอขั้นสักครู่นะครับผมรถ BMW สีขาวขอไข่คอควาย4545 กรุณาเลื่อนรถหน่อยนะครับผม BM สีขาว 4545 กรุณาเลื่อนรถหน่อยนะครับ
คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับ คู่นี้เนี่ย เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่พิการนะครับ ให้ออกมาทำตัวให้ไม่พิการนะครับ